เคยสงสัยไหมคะว่าเทรดเดอร์มือโปรนะคะเขาทำกำไรจาก Fibonacci อย่างไรนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเผยเคล็ดลับการทำกำไรจากการใช้ Fibonacci Retracement นะคะ แต่เราขอเรียกสั้นๆว่า Fibo นะคะ ให้ได้ผลจริงและง่ายนะคะ ต้องบอกว่า Fibo เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องของการหาแนวรับแนวต้านจากพฤติกรรมของราคาก่อนหน้า จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าเมื่อเรากาง Fibo แล้วเนี่ยจะมีค่าเป็นตัวเลขนะคะ เช่น ศูนย์จุดสามแปดสอง ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะคะ ซึ่งมักจะเป็นจุดที่ราคากลับตัวหรือมีโอกาสนะคะ ที่ราคาจะย่อแล้วไปต่อได้นั่นเองนะคะ วิธีการนะคะเรามาดูกันเนาะ ลาก Fibo นะคะ จากจุดต่ำสุดนะคะ ไปจุดสูงสุดในแนวโน้มขาขึ้นนะคะ รอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาในระดับที่สำคัญ เช่น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือ ศูนย์จุดห้า ก่อนเข้า buy นะคะ โดยตั้ง stop loss ไว้ที่แนวรับ และเก็บกำไรที่ high เดิม หรือเก็บกำไรที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นั่นเอง และถ้าราคาอยู่ในแนวโน้มของขาลงนะคะเพื่อนๆ ลาก Fibo นะคะ จากจุดสูงสุดไปจุดต่ำสุด รอราคาดีดกลับมาที่ระดับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือ ศูนย์จุดห้า แล้วเราค่อยหาจังหวะเข้า sell Stop Loss นะคะ จะอยู่เหนือแนวต้าน ส่วนการเก็บกำไรนะคะ อาจจะเก็บกำไรที่ ที พี คือ low ก่อนหน้า หรือจุดย่อที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นั่นเองนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะใช้ Fibo คู่กับเครื่องมืออื่น เช่น ถ้าราคาไปถึงจุดที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านตามจุดย่อของ Fibo อาจจะใช้ Price Action เป็นตัวช่วย หรืออาจจะใช้ Indicator อื่นนะคะ เป็นตัวช่วยยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วราคาย่อลงมาในโซนระดับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสามแปดสอง แล้ว อาร์ เอส ไอ อยู่ในฝั่ง Oversold พอดี ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่เราจะ follow buy นั่นเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไอเดียในเรื่องของการทำกำไรจาก Fibo นะคะ Fibo เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยวางแผนการเทรดได้เป็นระบบแล้วก็ง่ายนะคะ วิธีการนะคะทดลองใช้กับ demo ก่อนนะคะ แล้วมาสร้างกำไรไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเราไว้นะคะ เพื่อรับเทคนิคการเทรดดีๆ และง่ายๆแบบนี้นะคะ